สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Princess of Love เช่นเดิมนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณค่ะ ทุกๆการติดตามการกดไลค์ กดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดแชร์ Super Thanks การสมัครสมาชิก แล้วก็การ renew สมาชิกในทุกๆเดือนนะคะ ท่านใดอยากที่จะ support ของช่องก็คลิกลิงก์คลิกปุ่มด้านล่างได้เลย ในเวลานี้มาเช็คพลังงานความรักให้กับทุกคนนะคะ มาดูว่าสถานการณ์ความรักใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคน สถานการณ์ความรักใดที่กำลังจะเกิดขึ้น Soulmate Soul Connection Soul Contract ค่ะ คุณกำลังได้เจอเนื้อคู่ของคุณจริงๆ เหมือนสิ่งที่คุณกำลังรอ สิ่งที่คุณกำลังรู้สึกสัมผัสกับกับความรักความโรแมนติก หรือว่าการรอคอยใครสักคนหนึ่ง คุณกำลังเชื่อมโยงกับพลังงานคู่แท้ เป็นหุ้นส่วนชีวิตและคู่แท้กันและกัน มีที่มีความผูกพันกันมานานแสนนานนะคะ ที่มีความรักนิรันดร์ค่ะทุกคน ไพ่หล่นมาเป็น unconditional love self love affection and attraction ในความรักความสัมพันธ์ ทุกคนต้องบอกว่าตอนนี้เวลานี้นะคะ รู้สึกถึงพลังงานของความมหัศจรรย์แห่งความรักความสัมพันธ์ ทุกคนอาจจะรู้สึกว่าความรักเป็นเรื่องยาก ใช่ค่ะ ความรักเป็นเรื่องยาก ซับซ้อน อ่อนไหว เจ็บ และเสียใจ ทีนี้เพราะเพราะว่าคุณกำลังได้เจอความรักที่เป็นนิรันดร์จริงๆ คุณกำลังได้เจอความรักที่สะท้อนถึงเอฟเฟกต์ของคนทั้งสองคน ผลัดกันที่จะสะท้อนบางอย่างที่เป็น positive ของกันและกัน สะท้อนถึงคุณค่าของกันและกันนั่นเอง นั่นนั่นคือหายากอยู่แล้ว ความรักแบบนี้นะคะ ไม่ต้องกังวล สิ่งที่สำคัญคือ ว้าว ต้องกรี๊ดนะคะทุกคน Engagement Ring นะคะ Higher Commitment Partnership and Union ต้องบอกว่าสัญญาณสีแดงจากคลิปวิดีโอนี้เป็นเพชรเม็ดงามมากๆเลยที่คุณจะได้สวมใส่นะคะในวันแต่งงานหรือว่าเป็นการมั่นหมายนะคะในความรักความสัมพันธ์ซึ่งไพ่ออกมาโชว์ให้คุณได้เห็น มันคือโอกาสที่คุณจะได้รับจากความรักความสัมพันธ์ของใครบางคน เหมือนคนคนนี้เหมือนกับเราอะอาจจะยังไม่เห็นอะไรที่ปรากฏเกิดขึ้น แต่เรารู้สึกสัมผัสได้ได้แล้วว่าเรากำลังรอคนที่ใช่ คนคนนี้เป็นคนที่คุณรู้สึกปรารถนาและรอคอยนะคะ แน่นอนค่ะความรักคือความเสี่ยง เราเราต้องเสี่ยงอยู่แล้วเสี่ยงที่จะแบบเสี่ยงเอาหัวใจตัวเอง เอาตัวเราเองไปพบเจอออกเดท พบเจอพบรักกับคนคนนี้ หรือกับมิตรภาพใหม่ๆ ซึ่งเราอยากที่จะมีเราอยากที่จะเจอรักแท้ เราก็ต้องเสี่ยงที่เราจะเปิดทางและเปิดใจให้ได้เจอเขาหรือเธอคนนั้นนั่นเองนะคะ สวยงามมากๆเลย และกว่าที่จะได้พลังงานความรักที่เกิดในเรื่องราวของความอุดมสมบูรณ์ เติบโตไปจนสุกงอมได้มั่นหมายแต่งงานก็ต้องใช้เวลานะคะ ทุกอย่างต้องใช้เวลา ทีนี้มาดูไพ่สำหรับนี้นะคะว่า คนนั้นคือใคร คนที่ทุกคนจะได้เจอ มาดูกันนะคะ ใครที่ทุกคนจะได้เจอกับความรักความสัมพันธ์ ใครที่จะเป็น soul contract ใครเป็นรักนิรันดร์ ใครเป็นคนที่จะมั่นหมายกับคุณ นี่คือสถานการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ เหมือนบางท่านกำลังได้ได้ออกเดทครั้งแรก บางท่านได้มั่นหมาย บางท่านกำลังคุยคุยอยู่นะคะ เหมือนกับว่ามีตัวเลือกเข้ามาในความสัมพันธ์ หรือว่าเพิ่งแบบสบตา หรือว่าเพิ่งแบบเจอกัน ว้าว Ace of Pentacles กรี๊ดสิคะ คุณกำลังได้เจอรักแท้จริงๆ ได้เจอกับคนคนนี้เหมือนเป็นความผูกพัน การเติบโต เป็น เหมือนความรักของคุณสะท้อนและสะพรั่งไปด้วยความออร่า แล้วก็งดงาม สะท้อนถึงการเติบโตอย่างแท้จริง คนคนนี้เป็นความจริงของความสัมพันธ์ ไม่ใช่ความเพ้อฝันเลย และเป็นความสัมพันธ์แบบ คุณจะได้เจอกับเขาเป็นโชคดีมากๆ คือโชคดี คุณจะได้โชคดีจากความรักคนรักกับคนคนนี้ เขานำนำความโชคดีมาให้กับคุณ นำความสุขมาให้กับคุณ เหมือนกับว่าสิ่งที่คุณกำลังรอเป็นเรื่องราวที่ตื่นเต้นมากๆที่กำลังจะเกิดขึ้น คนคนนี้เขาเป็นคนที่มีเป้าหมายในตัวเอง และรู้ว่าตัวเองต้องทำอะไรและจะต้อง เอ่อ จะต้องใช้วิธีหรือจะต้องทำให้ความสัมพันธ์ในทิศทางไหน เขาจริงจังนะคะ เขาจริงจังและเขาเป็นคนที่มี energy ของความกระตือรือร้นในตัวเองสูงมาก คุณกำลังได้ของขวัญ จากความรัก King of Swords แล้วก็ Six of Wands คุณกำลังได้ โอ้โห ได้เจอหนุ่มรูปงาม สาวรูปงามนะคะ ที่ดูดีมีเสน่ห์ คนคนนี้นะคะ เนียบเฉียบขาด ดูดีมีเสน่ห์มากๆ และมีความเป็นผู้นำ หรือว่าระดับผู้นำขึ้นไปนะคะ เพราะว่าเขามีความรับผิดชอบในตัวเองสูง เป็นที่เคารพรักของบริวาร เคารพ รักกับบุคคลรอบข้างนะคะ เหมือนกับว่าทุกคนเคารพเขาแล้วก็รักเขาด้วยความเป็นผู้นำด้วยผู้นำองค์กรหรือว่าด้วยเขาเป็นคนที่ success ประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วนั่นเองนะคะ คนคนนี้เพราะว่าเห็นจาก Six of Wands ที่ proud นะคะ เขามีความ proud ในตัวเอง มีความเชื่อมั่นในตัวเอง มีความอีโก้ในตัวเองสูงปี๊ดมากเลย เข้าถึงยาก มากๆนะคะ เข้าถึงยากจับตัวหายาก ดู ดูไม่ง่ายเลย คนคนนี้ดูมีเหตุและผลสูงมาก friendly ดูดีมีเสน่ห์ แล้วก็เป็นคนที่ ตัดคือตัด นะคะ ทิฐิสูง แล้วก็มีเหตุผล มีปรัชญา เขาเชื่อในสัญชาตญาณของเขา เขาเชื่อในสัญชาตสัญชาตญาณในการในการสร้างในเหตุและผลและในสิ่งที่เขาทำ และเป็นคนที่ดูมี อาจจะเป็นคนที่มีสังคม มีเพื่อนฝูง มี เอ่อ ความสำเร็จ มากๆอะนะคะ เหมือนกับว่า เขา เขาเป็นคนที่แม่นยำ แล้วก็เฉียบขาดเฉียบคมมากๆ และหน้าตานะคะ ดวงตาอาจจะคิ้วเข้มนะคะ จมูกเป็นสัน หน้าคมคาย ดูเนียบ นิ่ง ลึก สุขุม ดุ จริงจัง และเป็นคนที่มีบุคลิกภาพดี ดู ดูออร่า ดูงดงาม ดูเป็น พอเดินมาแล้วคุณจะรู้สึกว่า หรือว่า หรือว่าไลฟ์สไตล์การแต่งตัว หรือว่าการเดินมา หรือการเห็นเขาคุณจะรู้สึกว่า โอ้โห ว้าว คนนี้คือแบบ perfect มากนะคะ แต่ เขาอาจจะไม่ได้แบบ perfect ขนาดนั้นด้วย เพราะว่าเขาอาจจะ อาจจะผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมายนะคะ เขาเป็นคนที่ฉลาดเฉลียว คล่องแคล่วว่องไว เป็นคนที่มีแรงดึงดูดในตัวเอง สูงมาก The Fool เป็นคนที่อายุไล่เลี่ยกันกับคุณ หรืออายุมากกว่าคุณก็ได้เช่นกัน แต่จะดูอ่อนกว่าวัยหรือว่าสมวัย ดู energy ของความเป็นคนที่ สนุกสนาน คล่องแคล่วว่องไวนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ดู มี ชอบสังสรรค์รื่นเริงชอบปาร์ตี้ หรือว่าเป็นคนที่ติดเพื่อนอยู่กับเพื่อน หรือว่าเป็นคนที่ดู เก็บตัวมีโลกส่วนตัวแต่เวลาที่ออกสังคมอะไรแบบนี้นะคะ ก็เต็มที่ คนคนนี้ เป็นคนที่ท้าทายนะคะ ชอบความท้าทาย ไม่ยอมแพ้ต่ออะไร ไม่ว่าจะเจออุปสรรคอะไรก็ตาม และเป็นคนที่ควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้สูงมาก เรียกได้ว่าเดินตาม แผน plan และสัญชาตญาณของเขานะคะ อาจจะด้วยลุคไลฟ์สไตล์ในการทำงาน อาจจะด้วยลุคไลฟ์สไตล์ของการอยู่กับเพื่อน หรือว่าไลฟ์สไตล์ของคุณและเขาที่มีความต่างกัน และคนนี้เป็นคนที่จะต้องเดินทางบ่อยๆนะคะ เดินทางบ่อยๆ ตรงนู้นตรงนี้ หรือว่าทำงานเกี่ยวกับการพัฒนาคิดออกแบบการตลาด หรือว่าทำงานเป็นกลุ่มไหมคะ มีเพื่อนมีกลุ่มเป็นกลุ่มแบบนี้ คนคนนี้คือบ้านของคุณ คือความสุขของคุณ คือความอบอุ่นของคุณ และคนคนนี้นะคะ อาจจะชอบ สังสรรค์รื่นเริงปาร์ตี้ แล้วก็คุณจะได้เจอเขา สิ่งที่เห็นคือได้เจอผ่านการเดินทาง ได้เจอผ่านคำแนะนำ ได้เจอ จากงานสังสรรค์รื่นเริงปาร์ตี้ หรือว่าอยู่ในกลุ่มกลุ่มเดียวกัน คนคนนี้คือ ไทยเดียวกันกับคุณ เหมือนกับว่า คุณจะได้รู้จักเพื่อนเขา แล้วก็เพื่อนคุณด้วยเช่นกันนะคะ เหมือนมีความเหมือนกันละไม้คล้ายกัน แต่ก็มีความแตกต่าง แต่ว่า คนคนนี้มีความสุข ในตัวเองมาก คือเขาชอบความท้าทาย ชอบการเดินทาง อาจจะด้วยความเป็นตัวตนของเขาแล้ว คือเขาเป็นคนที่ active ตัวเองนะคะ เป็นคนที่ active ตัวเองเสมอ อาจจะคล่องแคล่วว่องไว ทำนู่นทำนี่ คิดทำนู่นทำนี่ อยากรู้อยากเห็นทุกอย่าง อยากทำสิ่งนู้น อยากทำสิ่งนี้ อยากทำสิ่งใหม่ๆนะคะ เขาเป็นคนที่ที่ชอบพลังงานของความตื่นเต้น หรือพลังงานของคนที่แบบมีอะไรอยู่ในความคิดของเขานะ เป็นคนที่คิดมากและคิดเยอะเหมือนกัน ทีนี้มาดูไพ่ของอนาคตความรักที่กำลังจะเกิดขึ้น สิ่งที่ไพ่อยากจะบอก อนาคตความรักที่กำลังจะเกิดขึ้น Pension slow down change your attitude and clear your mind ว้าว marriage นะคะ คุณจะได้แต่งงานกับเขาคนนี้กับคู่แท้ของคุณ The Fool เกิดขึ้นสองใบทุกคน นั่นหมายความว่าใจเย็นๆค่ะ คนนี้ใจเย็นมาก ใจเย็นสุขุมนุ่มลึกดูไม่ออกนะคะ แต่ว่าคนคนนี้เป็นคนที่มีเหตุและผล คือชัดเจนในตัวเอง ตั้งแต่ครั้งแรกที่คุณเจอเขา และคุณจะได้เรียนรู้กับการแต่งงานสร้างครอบครัว เขาจะพาคุณแต่งงาน The Fool คนคนนี้เป็นคนที่กล้า ชอบชอบท้าทาย ชอบทำกิจกรรม และก็ The Star เป็นคนที่ดูดูโดดเด่นและมีเสน่ห์มากๆ สวยงามมากๆเลยนะคะ คุณจะได้ทำกิจกรรมกับเขาคนนี้ Adventure กับเขานะคะคุณคนคนนี้จะนำพาความตื่นเต้นมาให้กับคุณ ความแตกต่างและความตื่นเต้นทำให้คุณชีวิตของคุณสนุกสนานและมีความสุข เพราะว่าขึ้นเป็นพลังงานของความสุขสนานและมีความสุข มีแต่เรื่องราวดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นระหว่างคุณและเขานั่นเองค่ะ สวยงามมากๆเลย วันนี้ไปก่อน ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในความรักในทุกๆท่านเลยนะคะ สวัสดีค่ะ